อ่ะนักเรียนดูตัวอย่างที่ ห้า นะครับทีนี้ตัวอย่างที่ ห้า ก็ให้อินทิเกรต sec กำลังสอง pi x บวก cos square root x ส่วน x ส่วน root x นะครับ dx อ่าครูจัดการตัวนี้ก่อนอินทิเกรต sec กำลังสองครูแจกแจงนะครับนะอ่าให้มันเห็นเป็น สอง ชุดที่ชัดเจนนะครับนะอ่าตัวนี้นะครับ อ่าชุดนี้ sec กำลังสอง pi x dx กับอีกชุดหนึ่งอินทิเกรต cos square root x อ่าส่วน root x dx นะครับนะเพราะฉะนั้นทีนี้พอออกมาเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราจะได้รู้ว่าอ๋อเราจะเอา u แทนอะไรนะครับนะเพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยอ่า pi x นะครับครูให้ u นะครับให้ u เท่ากับ pi x แล้วก็อ่า diff u เทียบ x นะครับนะเพราะฉะนั้นอ่าก็เปลี่ยนมานะครับ สุดท้ายตรงนี้ du เท่ากับ pi dx แล้วก็ลูกเล่นอะไรต่างๆ นักเรียนก็เปลี่ยนเองตรงนี้นะครับนะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ขึ้นอยู่กับมุมมองนะครับ อีกก้อนหนึ่งนะครับอ่า cos root x ส่วน root x dx เพราะฉะนั้น root x ตัวนี้อ่าครูก็ให้เป็น v ก็แล้วกันนะครับนะอย่าใช้ u ซ้ำนะครับนะก็ให้เป็นฟังก์ชัน v นะครับนะให้ v เท่ากับ square root x นะครับ square root x นะครับก็คือ x ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะครับตัวนี้ อ่าแล้วก็ dv เทียบ x นะครับ dv ส่วน dx นะครับก็เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง x ยกกำลังลบเศษหนึ่งส่วนสองนะครับนะแล้วก็อ่าย้ายตัวนี้นะครับตรงนี้ได้ว่า สอง dv นะครับ สอง dv เท่ากับ dx ส่วน square root x นะครับนะก็นำมาใช้ประโยชน์ต่อนะครับนะเพราะฉะนั้นเปลี่ยนรูปแล้วอินทิเกรต sec กำลังสองนะครับ u ของเราคือ pi x นะครับนะเมื่อกี้นะครับก็จัดการนะครับนะ u d u ส่วน pi นะครับเปลี่ยนหมดเลยนะครับอินทิเกรตบวกอินทิเกรต cos v สอง dv นะครับนะ pi เป็นค่าคงที่นะครับก็เอาไปอยู่ข้างหน้าอินทิเกรตสองก็เหมือนกันนะครับนะตรงนี้ก็เหลืออินทิเกรต sec กำลังสอง u du ก็ใช้สูตรได้เลยนะครับของอินทิเกรต sec กำลังสองก็ได้แทนนะครับอินทิเกรตอ่า cos v dv นะครับนะอินทิเกรต cos นะครับก็ได้ sin นะครับ sin v แล้วก็เปลี่ยนกลับนะครับนะ u ของเราคืออะไร v ของเราคืออะไรนะครับนะสุดท้ายนะครับเศษหนึ่งส่วน pi tan ของ pi x บวกสอง sin square root x บวก c นะครับ